บทที่เจ็ดถึงสิบเอ็ด สวดเรียงกันจากอิติปิโส ไปจนถึงโลคาภูปะสเมตุเต จำนวนสามจบ จบแรก อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจะตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลี กรณีโย อนุตตรังบุญญเขตตังโลกสารถิ จินดามณีปิยังมันตังยะสังถาสังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิตา วะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสะทุโนทีปัง กาเลเทโว สุโปเสถี กิจจิเทโวเยสักโกปะชังทัสสมิงกินเนวา ทะตาปิยังกันตังสาลิปุโตภวันตุเม สิทธิภาลาภังชนานะเยมะนีจินดาปิยังจะ ทะนังสเพชนาพะหูชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธ พุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตัง เทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินา นะสัน ตุปะทวาสเพทุขาวูปะสะเมนตุเต สกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปะลิลาหูปะ สะมะนังธัมมเตเชนะโสทินา นะสันตุ ปะทวาสเพพยาวูปะสเมตุเตสกต สกตวา สังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังทักขิเนยัง สังฆะ อ้าว อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินา นะสันตุปัทวาสเพโลคาวู ปะสะเมตุเต จบที่สอง อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเว ทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลี กรณีโยอนุตตรังบุญญะเขตตังโลกสารถี จินดามณีปิยังมันตังยะสังถาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะ มหาราชาตวังมังโปสะถุโนทีปังเกกาเลเทโว สุโปเสธี กิจิเทโวเยสโกปะชังทะสมิงกินเนวาทะตาปิยังกันตังสาลิปุโตทวันตุเมสิทธิพะลาภังช นานะเย มณีจินดาปิยังจะทะนังสะเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธ รัตนังโอสถังอุตตมังวะลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปะทวาสเพทุขาวูปะสเมตุเต สกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวะรังปะริลาหูปะสมะ นัง ธัมมเตเชนะโสทินานะสันตุปะทวาสเพพยาวูปะสเมตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวะลังอาหุเนยยังปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะโสทินานะสันตุปะทวาสเพโลคาวูปะสเมตุเต จบที่สาม อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลิกรณิโย อนุตตรังบุญยเขตตังโลกสารถี จินดามณีปิยังมันตังยะสังถาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสถุ โนทีปังเกกาเลเทโวสุโปเสถี กินจิเทโวเยสโกปัจชังทะสมิงกินเนวา ทะตาปิยังกันตังสาลิปุโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมะนีจินดาปิยังจะ ทะนังสะเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นะสันตุปะทวาสพเพทุกขาวูปะสเมตุเตสกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปาลิลาหูปสมะนัง ธัมมเตเชนะโสทินานะสันตุปะทวาสพเพพยาวูปะสเมตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลังอาหุนยังปาหุนยังทัก สังฆ เตเชนะโสตินานะสันตุปะทวาสพเพโลคาวูปะสเมตุเต บทที่สิบสองชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาสหะนัง จตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุ นะ ลาสภา ตันหังกะลาทโยพุทธาอัฐวีสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหัง มัทธะเกเต มุนิสสรา สีเส ปะทิ ปะติฏฐิโต มัยหัง พุทโธ ธัมโม ทะวิโรจะเน สังโฆ ปะติฏฐิโต มัยหัง อุเร สัพพะคุณากะโร หะทะเย เม อะนุรุทโธ สารีปุตโต จะ ทักขิเณ โกณฑัญโญ ปะฏิภาคะสมิง โมคคัลลาโน จะ วามะเก ทักขิเณ สะวะเน มัยหัง อาสุง อานันทะราหุโล กัสสโป จะ มะ หา นาโม อุภาสุง วามะโสตะเก เก เกสะโต ปิฏฐิภาคะสมิง สุริโยวะ ปะภังกะโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคะโว กุมาระกัสสโป เถโร มะเหสี จิตะวาทะโก โส มัยหัง วะทะเน นิจจัง ปะติฏฐาสิ คุณากะโร ปุณโณ อังคุลิมาโล จะ อุปาลี นันทะสีวะลี เถรา ปัญจะ อิเม ชาตา นะ ลาเต ติละกามะมะ เสสาสีติ มหาเถรา วิชิตา ชิ นะสาวกา เอเตสิติ มหาเถรา ชิตะวันโต ชิโนระสา ชะลันตา สีละเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา ระตะนังปุระโต อาสิ ทักขิเณ เมตะสุตะกัง ทะคะชัง ปะชะโต อาสิวาเม อังคุลิมาละกัง ขันธะโม ละปะริตัญจะ อา ตานาติยะสสุตะกัง อากาเสชะทะนัง อาสิเสสาปาการะสันทิตา ชินา นานาวะระสังยุตา สัตตปาการะลังกตาวาตะปิตาทะสัญชาตาพาหิ รัชฉันตุปัทวา อเสสาวินะยัน ยันตุ อะนันตะชินะเตชะสาวะสะโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินะ ปัญชละมะชิมะฉันหิวิหะรันตังมะหีตะเล สัทธาปาเลนตุมัง สัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตละเอ้ยสุรัก โขชินานุภาเวนะ ชิตุปะทะโวธัมมานุภาเวนะ ชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะ ชิตันตะลายโย สะธัมมานุภา วะปะลิโตจะลิจลามิชินะปัญจะ เลติ